วันนี้มารีวิวบู มาแกะกัน จะได้ secret หรือเปล่าลุ้นกันด้วยนะคะ กล่องแรก โอ้ ดิจิเบอรี่ดีนะ ดูการ์ดก่อนดูการ์ดก่อน secret เปล่า secret เปล่า สีฟ้า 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 ชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ Sea Salt Coconut ใช่ Sea Salt เฮ้ยน่ารักจริง Sea Salt Coconut แล้วสองต่อไป อยากได้ secret อยากได้ secret เอาการ์ดไปไหน <gasps> เฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้เปล่าวะ สีเทาสีแซมปียัง ไม่ใช่ secret ยังไม่ใช่ secret โอเคเราจะไปแกะ เฮ้ยนุ่มมาก ร้านโอ้โหหมุนเลยหมุนเลย เลข3มาต่อ เมื่อกี้ที่เราได้ก็คือตัวนี้ ซีแซมบีน เอ๊ะ มันต้องมีบ้างแหละ secret เนี่ย อะไรอ่ะอ๋อ soy milk นมถั่วเหลืองถั่วเหลืองถั่วเหลือง ไปแล้ว4เหลืออีก2ต่อ เฮ้ยอ๋อไม่ใช่โอเค ทอฟฟี่
Hey baby.
ทอฟฟี่ทอฟฟี่ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ นุ่มนิ่ม ตัวสุดท้ายฝากน้องลุ้นแล้วกัน
Stop!
สีเขียว
มาเช็คความแท้ซะหน่อย ของแท้ เฮ้ย ของแท้นะจะรอบนี้ หลังจากโดนหลอกมา2 รอบ
ฝากกดติดตามช่องซองต์ซ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ